那是哪里？那里？是哪里？
ท่านฤาษีเรียกน้องหลงให้ไปนั่งนู่นทุกคน
บอกเพจว่าจ้ะ อันวะ
这里。
ท่านฤาษีเรียกน้องหลงวะ
走。
ทุกคน
นี่
ท่านฤาษีแกเรียกน้องหลงวะ
นั่นนี่
ท่านฤาษีเรียกผมละ เอ้ย ทุกคนท่านฤาษีเรียกผมด้วยนะครับ รู้สึกเย็นขึ้นเลยนะทุกคน เย็นสบายใจเลย ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Frank นะครับทุกคนครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมได้เดินทางกลับมาหาท่านฤาษีอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่า มีคนเนี่ยอยากให้ผมกลับมาเยอะมากลองมาเยี่ยมท่านอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่ท่านจะกลับเพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วผมเองก็เพิ่งมานะแล้ววันนี้ผมว่าผมอาจจะมาเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วเพราะว่าท่านฤาษีก็น่าจะอยู่เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มีอะไรติดไม้ติดมืออย่างเช่นพวก น้ำเปล่าพวกน้ำเปล่าพวกขนมอะไรเนี่ยเยอะมากเลยนะทุกคน เอามาให้ท่านฤาษีนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนผมจะเน้นเรื่องน้ำเปล่าแล้วก็พวกนมพวกอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมพาน้องหลงมาด้วยนะทุกคนนี่นะครับ
ลึกก็ดี
ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยก่อนที่ผมมาถึงเนี่ยมันเซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยนะครับก็มีชาวบ้านเนี่ยเขาได้มากราบไหว้ฤาษีเสร็จแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะทำ น้ำให้ท่านฤาษีเนี่ย เขาเรียกว่าตอนนี้ช่วงเนี้ยน้ำมันลดเยอะมากเนี่ยมันมีลุงสองคนเนี่ยเขากำลังช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าเอาหินออกหินใหญ่ๆออกเพื่อที่ให้น้ำเนี่ยมันได้ไหลสะดวกนะทุกคนเพื่อให้แบบได้น้ำไหลตลอดให้ฤาษีเนี่ยเผื่อหิวน้ำเนี่ยเขาจะได้ลงไปอาบน้ำอะไรชำระร่างกายเขาในนี้ทุกคนถ้ายังไงพร้อมแล้วไปกันเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูชาวบ้านด้วยนะครับไป ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยจะไปช่วย ลุงแกก่อนนะลุงชาวบ้านที่เขามา ไหว้ฤาษีนะทุกคนนะครับนู่นท่านฤาษีนั่งอยู่นู่นทุกคนเห็นปะ เนี่ยมีชาวบ้านอยู่สองคนนะ เขาได้มาช่วยกันนะครับผมเองก็เพิ่งจะมาถึงนะ ผมอาจจะไม่ได้เปิดคลิปข้างบนนู่นนะทุกคนผมก็ตกใจว่า
เกี่ยวที่อยู่
เนี่ยเขาเหมือนกั้นหินอะไรแบบเนี้ย ให้แบบว่าหินมันออกไปเนี่ยเพราะว่าหินมัน ทำให้น้ำเนี่ยไม่ค่อยไหลนะทุกคนเพราะว่าน้ำในลำห้วยเนี่ยมันเริ่มแคบลงแคบลงนะ เนี่ยเห็นปะ เขาก็เรียกว่า ผมก็คุยกับเขาแล้วสักพักหนึ่งนะ ผมก็บอกว่าผมเนี่ยมาประจำนะ เดี๋ยวให้น้องหลงเนี่ยช่วยลุงเขาก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาท่านฤาษีนะครับ นี่
你都搞回来啊！
นะ
啊，你都那个呀？
นี่นะครับ แล้วก็มีลุงท่านนี้อีกนะครับ เขาก็มานะ
นู่น
นี่ทุกคน โอ้ท่านฤาษีนั่งอยู่นู้นนะครับ เห็นปะ เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องหลงเนี่ยช่วยไปก่อนนะ
你都那为了买药哈？
มันต้องมีปะ ดูอ้อที่ก่อนพึ่ง
啊啊！
อ้อที่ก่อน เดี๋ยวผมจะให้ลุงแกกินน้ำเลยนะ พี่หนัก เบอร์ปะ นี่ที่มาช่วยกันนะทุกคน เราก็ได้ซื้อน้ำมาด้วย ติดไม้ติดมือมานะครับอีพึ่ง
ฮะ
ที่อ้อจะคอ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ
อ้อ
โอเควะ
วีเดอร์
ฮ่าฮ่า
นี่
วันนี้เรามาช่วยกันนะทุกคนครับ อ๋อสิเหรอเขาเคยจะอ้อเหรอ
ฮะ
อ๋อเดี๋ยว
นี่นะครับมีลุงอีกท่านหนึ่งแล้วก็ท่านฤาษีเดี๋ยวเราจะค่อยลงไปกราบท่านฤาษีกันนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรานั่ง เล่นธรรมชาติกันก่อนนะครับ นั่งชมธรรมชาตินะไอ้แบบว่าดูเห็นป่ะทุกคนพอเวลาหินก้อนใหญ่ๆออกไปเนี่ยน้ำจะได้ไหลแบบสะดวกแล้วก็น้ำมันจะเป็นแบบแอ่งอาบน้ำให้ท่านฤาษีนะ น่ะเอาน้ำมาได้กูจะกินน้ำ
哦，哎，吃了这个，
สิ
อันนั้นคนมาละ
啊啊啊，没，吃了没，ไปเขาคุยกันล่าง嘛，เขาคุยล่างเขาคุยล่าง
เขาบอกว่าเขาก็มาไกลอยู่นะ เอ้ยอันนี้เราให้ท่านฤาษีดีกว่าเดี๋ยวเอาไปให้ท่านฤาษี ดีทุกคน บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ นี่มีลุงแกอีกคนหนึ่งนะข้างบนนู่นแกก็มากราบเสร็จแล้วทุกคนเป็นชาวบ้าน บริเวณแถวนี้เลยนะครับ ตากูก่อ
啊，
ตากูก่อ
大裤大裤我嘞，大裤后把六七呢，
เขาบอกว่าร้อน
六七，
เขาร้อนเขาก็เลยมาที่นี่แล้วก็เขาก็ อาศัยมาเยี่ยม
大裤我知道还是
ท่านฤาษีด้วยนะ ฮะ
大裤我知道还是
ตากูเขาบอกว่าเขาดีใจมากนะที่เห็นท่านฤาษีเนี่ยมาที่นี่นะลุงสองคนนี้เขาก็เลยแบบ มาแบบอย่างน้อยเขาช่วยอะไรได้ไม่เยอะอย่างน้อยเขาก็ยังเก็บพวกหินก้อนใหญ่ๆอะไรเป็นแบบทิ้งขึ้นฝั่งเพื่อที่ให้น้ำเนี่ยมันได้ไหลสะดวกสะดวกแล้วก็ให้น้ำมันเป็นแอ่งข้างล่างนะท่านฤาษีเขาจะได้อาบน้ำสบายนะทุกคน
啊，我的娃儿，哎，
นี่ก็
那娃怎么啊？啊？
เดี๋ยวเราจะ ลงไป หาท่านฤาษีก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อย อันนี้นะ มาขึ้นมาช่วยลุงแกอีกครั้งหนึ่งนะ
บาโย
เออ
ที่เชลพ่อมา
เออก็
เรากว่า
โอเค
ที่จะเชลกูเก
เออ เขาบอกให้ผมเนี่ยไปกราบท่านฤาษีก่อนเลยเดี๋ยวเขาเนี่ย บอกว่าค่อยมาขึ้นมาช่วยกันผมบอกโอเคเดี๋ยวผมลงไป กราบท่านฤาษีก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยขึ้นมาช่วยลุงแกนะ ตอนนี้เริ่มมีชาวบ้านเนี่ยเริ่มรู้จักท่านฤาษีเยอะขึ้นตามที่ท่านฤาษีแก ได้บอกอะไรนะ เขาบอกว่า ท่านฤาษีเนี่ยใจดีมากเลยนะเขามาคุยเมื่อเช้า เขาบอกกับผมเมื่อกี้นะ ผมก็เลยหันไปหาเขา เขาบอกว่าท่านฤาษีใจดีลองคุยดีๆแต่ท่านฤาษีอ่ะตอนเนี้ยมาคุยมาพูดมาเล่นกับเขาได้แต่ว่าช่วงเย็นๆเนี่ยอย่ามานะทุกคนเพราะท่านฤาษีเนี่ย เขาไม่ค่อยไอ้นี้นะเขาจะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนเขาจะจำศีลนั่งสมาธิอะไรประมาณนี้นะครับ
มาโลเตบอ เฮนตือลูมูเล เฮนตือลูมูเลฮะ
อุมือก็
อยู่มืออยู่อุตี
ท่านฤาษีบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ถามน้องหลงถามว่าอยู่ที่นี่สนุกไหมเขาบอกว่า ถามว่าสนุกหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาเนี่ย เขาอยู่ได้เขาไม่กลัวเขาบอก
ตือนี่ได้มีฮะคือมาฮิคือฮินี่มันมีละ
อ๋อ น้องหลงมือพืออูนิทีวะ อูทีผมลืมไปเลยทุกคน
คลิปรอละจ้ะ
คลิปรอให้ท่านฤาษีเนี่ยเป่าน้ำให้หน่อยนะครับ พอท่านฤาษีแกบอกว่า เขาบอกว่าน้ำเนี่ยเขาไม่ต้องการนะแต่เขาจะเป่าน้ำให้พวกเองเนี่ยเอาไปกินกัน
อู
เป่า
โจโฉ
ตอนนี้ท่านฤาษีกำลังเป่าน้ำอยู่นะทุกคน ดู ท่านฤาษีแกสักด้วยนะตรงมือ
เจอเดบลอ
เขาจะเป่าทีละขวดนะทุกคน สั่นเลยวะท่านฤาษีแกเป่าน้ำแล้วทำไมแกสั่นๆวะ ไม่รู้ว่าแคบหมูเนี่ยท่านฤาษีแกทานได้หรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่รู้นะน้องหลงบอกว่ากินได้ผมก็เชื่อน้องหลงนะ
โอ้โห
ท่านฤาษีแกเท
ที่วันนี้ออเด จุกเอา อี
ตอนนี้ท่านฤาษีบอกว่าน้ำสองขวดเนี่ย ให้พวกเราเอาไปกินนะ นู่น ตอนนี้ลุงนะครับเขากำลัง จะไอ้นี้หินอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งพูดคุยกับท่านฤาษีแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า ตอนนี้ท่านฤาษีเนี่ยว่างนะทุกคนตอนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรนะ
Ada dia mata lah.
ลุงเขาเรียกผม ทุกคนลุงเขาบอกว่า ถ้าอยากได้ของดีอ่ะ ขอกับท่านฤาษีเลย ผมบอกไม่เป็นไรผมก็บอกบ้านมีปะ ผมก็บอกแกไม่เป็นไรครับผมไม่ได้มาเพื่อที่จะต้องการขอของดีอะไรจากท่านฤาษีนะ ผมแค่มีเจตนาที่ จะมาหาท่านฤาษีเฉยๆแล้วก็ เป็นการแบบน่าจะมาบอกลาท่านฤาษีนะทุกคนเพราะว่าท่านฤาษีเนี่ย
Udah dia ada kira.
น่าจะอยู่อีกอาทิตย์เดียวชี้เย่ในกีฬา
โอ้ยนุ้ยหลอก
เขาบอกว่าอีกอาทิตย์เดียว
เดี๋ยวนี้มึงแหละ
เขาบอกว่า
คุย
เขาอยู่อีกอาทิตย์เดียวอยากได้ของดีอะไรบอกเขามา อยากให้เขาทำอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเยเดยวนี้แต่น้ำมีป่ะ เยได้ขึ้นน่ะเดมีหรอ
Ko ana umu kwa.
ใช่ผมแค่อยากมาดูว่าท่านฤาษีเนี่ยสบายดีหรือเปล่า
นี่อุ้มเยอะ
แค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาอะไรแล้วก็ท่านฤาษีเนี่ยน้ำสองขวดเนี่ยเขาเป่าให้ผมกับน้องหลงคนละขวดจริงๆน้ำเนี่ยเอามาถวายให้แก่ท่านฤาษีนะครับแต่เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการน้ำเขาสามารถดื่มน้ำในลำธารนี้ได้เขาบอก นะครับ เขาบอกว่าเขาเป่าให้เพื่อให้ผมกับน้องหลงเนี่ย เอาน้ำไปกินนะทุกคน
Coba.
อืม 那是哪里？那呢？是哪里？
ท่านฤาษีเรียกน้องหลงให้ไปนั่งนู่นทุกคน
Ba fe chuwa ta. Amla.
这里，
ท่านฤาษีเรียกน้องหลงวะ
走。
ทุกคน
你
Coba.
ท่านฤาษีแกเรียกน้องหลงวะ
那你。
ท่านฤาษีเรียกผมละ เอ้ย ทุกคนท่านฤาษีเรียกผมด้วยนะครับ รู้สึกเย็นขึ้นเลยนะทุกคน เย็นสบายใจเลย ตอนนี้ให้น้องหลงถือกล้องนะทุกคนครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีคนเนี่ยรู้จักเขาเรียกว่าอะไรนะท่านฤาษีเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะทุกคน เหมือนว่าท่านเนี่ยจะไม่เป็น safe zone ของท่านเท่าไหร่ละตั้งแต่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยบางคนเนี่ยพี่ FC บางคนเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยมาขอหวยเยอะมากเลย มันก็เป็นจริงอย่างที่ท่านฤาษีแกทักผมนะ ว่าจะมีคนเนี่ย แบบว่าพูดไม่ดีใส่ร้ายแล้วก็อะไรผมนะแบบเนี้ยอย่างที่ท่านฤาษีแกพูดไปเลยทุกคน วันที่ผมมาหาท่านฤาษีเนี่ย และเขาให้ผมมาขอหวยเนี่ยผมไม่ได้ขอนะพี่ FC ลองไปดูคอมเมนต์ครับมันมีคนที่เขาว่าผมเขาอะไรผมแล้วเขาบอกว่าโอ้โหมาเจอนานๆทีเขาจะมาที่นี่ทีทำไมไม่ขอหวยไม่ขออะไรล่ะ เอาไปให้ท่านกินบางทีท่านก็ไม่ต้องการหรอกเราไปหาท่านลองขอของดีเขาบ้างแบบว่าเอาไปปราบพวกสมิงอะไรแบบนี้พวกปอบขอเขามั่งสิน้องแฟงไม่ใช่แค่เราจะไปให้เขาแค่คนเดียวลองไม่ใช่น้องแฟงสิเขาบอกลองไม่ใช่น้องแฟงสิเป็นคนอื่นเขาก็ขอของดีผมจะบอก PPFC ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมมาหาท่านฤาษีเนี่ย ผมเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรจากท่านนะครับ เพียงแค่วันที่ผมมาเป็นคลิปแรกเนี่ย มีชาวบ้านเขาแนะนำผมมาเฉยๆ ที่ผมรู้จักนะครับเขาบอกว่ามีฤาษีมาจากพม่า แต่ทีนี้ผมมาเจอเขาแล้วคลิปนั้นผมปล่อยออกไปเนี่ยมีหลายคนมากอยากให้ผมมาขอหวยนู่นนี่นั่นนะทุกคนแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ต้องการ ที่แบบว่าจะมาขอหวยหรือว่าจะของอะไรที่ผมซื้อมาให้ท่านฤาษีเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมหวังผลอะไรจากท่านฤาษีหรือว่าเพื่อที่จะได้ของดีจากท่านนะถ้าท่านอยากจะให้เนี่ยท่านก็จะเรียกแบบเรียกผมกับน้องหลงแบบเมื่อกี้ ไปเรียกเป่าหัวเป่าอะไรแบบนี้นะทุกคน
Bo, ko bo.
ท่านฤาษีบอกว่า ผมพูดดังไปนะทุกคนผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมอธิบายให้ PFC นะ ท่านฤาษีแกจะนั่งสมาธิหรือเปล่า
มาเดี๋ยวละฮาละฮาลีด มา ละฮา
เพราะตอนผมมานี่ก็มันก็ ถามว่าเย็นไหมมันก็เริ่มเย็นแล้วนะทุกคน ท่านแกอาจจะนั่งสมาธิ ฟังเสียงน้ำหรือเปล่าว่าตอนที่แรกอะ เรามาเนี่ย น้ำเนี่ยมันไหลเสียงดังมากเลยนะ ตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้งขึ้นเรื่อยๆก็น้ำมันก็ไม่ไหลดังแบบที่ผมมาวันแรกนะ
Zulu dia.
ฮะ
Zulu lagi.
เขาบอกว่าพวกเองมีธุระอะไรเปล่าถ้าไม่มีธุระอะไรกลับไปได้แล้ว แม่คือก็อย่ากินหรอกก็อย่าเลยบ้วนเนี่ยเอิ้นนะตอนนี้ว่า เดี๋ยวผมจะไปสร้าง ไอ้ตรงนั้นให้ฤาษีนะเอาหินเอาอะไรออกนะทุกคนเพื่อที่ว่า ให้ฤาษีเขาได้อาบน้ำตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะจะได้อาบน้ำตรงเนี้ยเป็นแอ่งลึกๆนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมพี่ FC บางคนเผื่อไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปเอาหินขึ้นฝั่งอะไรแบบเนี้ยอุ้ยลื่นมากทุกคน นี่นะครับ ปกติเนี่ยท่านฤาษีครับเนี่ย จะอาบน้ำบริเวณตรงนี้นะทุกคนนี่ เห็นปะไอ้ตรงบริเวณตรงที่ผมชี้เนี่ย ที่ตอนเนี้ยทุกคนเห็นป่ะว่ามันน้ำเนี่ยคือแบบ
เชื่อเลย
มันแห้งแล้งลงไปแบบไวมากนะถ้าใครที่เคยดูคลิปผมนะและตอนนี้มีชาวบ้านเนี่ย2 คนแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะเขาเดินทางกลับไปละ เหลือลุงอีกคนหนึ่งนะที่เขากำลังจะเอาหินเนี่ยสาดขึ้นไปบนข้างๆนะเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลลงมาเยอะขึ้นแล้วก็เพื่อให้น้ำเนี่ยเห็นปะทุกคน เกาะลงอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นขอบหินนะเพื่อให้น้ำเนี่ยได้อยู่ตรงนี้ลึกๆแบบว่าไม่ตื้นนะให้ท่านฤาษีเนี่ยได้อาบน้ำสบายขึ้นนะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยขออนุญาตไปช่วยลุงเขาก่อนนะแล้วก็เป็นการ กราบลาท่านฤาษีเลยดีกว่าไป
เลย
เดี๋ยวผมจะ ไปกราบท่านฤาษีแล้วก็ พวกเราจะไปช่วยลุงเขาละถือว่าเป็นการลานะให้ฤาษีเนี่ยเขาได้จำศีลได้นั่งสมาธินะแล้วเนี่ยเหรอบ้าวะ
เกม
เว้ยอันนี้เลยไปกี่แล้ววะ
เนี่ย โอ้ยเด็กให้บ้าบ้า
อยู่กับเธอบ้าวลี่ เขาถามว่า ถ้าอาทิตย์หน้าถ้ามาไม่เจอเขาเนี่ยแสดงว่าเขาไม่อยู่แล้ว เนกเลโอเก็บเวลา
อยู่จีอูเลยคิกละ
เขาบอกว่าเขาจะกลับไปอยู่ในป่าแล้วเขาบอกว่าเขาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ละมันเริ่มมีชาวบ้านเนี่ยมาหาเขาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะไอ้ตรงเนี้ยผมก็เข้าใจนะ แล้วก็มันมีหลายๆคนเนี่ยที่เห็นคลิปผมเนี่ยเขาอยากจะมากราบท่านฤาษีนะทุกคนมีเจพูดด้านนี้ว่าอย่างเงี้ยหรอวะ โอเคทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไปช่วย ลุงคนนู้นเขา เอาหินออกจากน้ำนะหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยทุกคน เพื่อให้ท่านฤาษีเนี่ย ได้อาบน้ำสบายๆนะเพราะว่าเดี๋ยวท่านก็กลับไปแล้วนะอาทิตย์หน้า ไม่รู้ว่ามีโอกาสจะได้เจอท่านอีกหรือเปล่า นี่นะทุกคนท่านฤาษีก็ นู่นนะครับ นั่งนะทุกคนนี่ นั่งสมาธิแล้วเราก็ไม่อยากรบกวน ท่านสักเท่าไหร่นะ เอาไปว่าเดี๋ยวเราไปช่วย ลุงกันดีกว่า ตอนนี้ก็เลยมาได้ตอนเดียวแหละ คือ นักเรียนทื่อรุ่นไหน
ฮะ
นักเรียนทื่อรุ่นเดียวไปละ
เก็บเป็นนอกแล้วจะคุยกัน
เออเออ
เก็เลยก็ บะเป็นนอก
เออ
ว่าแกละ
เออเขาก็อย่าทื่อลื้อเดี๋ยวไว้เหรอเขาก็อย่าลื้อไว้อย่าทื่อจริงนะวะ
ฮะ ฮะ
ลื้อไว้เขาก็อย่าทื่อจริงนะบ้าขอชุดนะพ่อบ้า
วะ
เออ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 โอเค
ให้ดูดำมือให้ดูละ
อย่าดูเดี๋ยวไว้เหรอ
ดูละไว้ละ
เออลุงแกบอกว่าแกมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้แกจะขอกลับไปกินข้าวก่อนนะทุกคน
ดูดมาแล้วก็
โล
ฮะ
โลให้เป็นยังกว่า
โล
อืม
ฮะ แล้วโทรเท้า
เออ
ว่า
อืม
แล้วบ้านเรื่องไว้บ้านไม่ประตูมือให้ดู
บ้าครับ
บ้าครับว่า
ดูดูดูที่เป็นยังกว่าเออที่กลัวหมอที่กลัวชู่ๆนี่
เดี๋ยวชิว
เออคือ
คือบัวเรากูจะบ้าไว้อย่าบัวจะซ้อมหมอจะซ้อจะซ้อให้โอ้เนี่ยจะแล้วจะซ้อให้มีหล่อแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วดูเลยอ่ะ
เออเขาก็
มีหล่อ
เขาก็อยู่กันเลยดูว่า ลุงแกบอกว่าเดี๋ยวจะมีพระเนี่ย เข้ามาเออนั่งไม่ก็
จะซ้อฮะ
จะมีพระมาใช่ไหมเออเดี๋ยวก็ตัวอยู่ป่ะก็
บ้าบ้าหมอ
เดี๋ยวก็ตัวอยู่ป่ะก็
တော့如果就爸爸တော့
เออ
ซ้อให้
เออลุงแกบอกแกพูดไทยได้นะ
ซ้อให้คู่ป่าละให้
อ๋อ เดี๋ยวจะมีพระมาใช่ไหม
เออมาครั้งสามคืน
อ๋อพระจะมา3 คืน มากี่องค์
เออ
มากี่องค์หก
เออเที่ยวพระธุดงค์
อ๋อพระธุดงค์
เออพระ
เดี๋ยวลุงแกบอกว่าเดี๋ยวจะมีพระธุดงค์เนี่ย มาอีก3 องค์นะ
เอาไว้มา
ใช่เขาจะ
ซ้อหรอมั้ง
ใช่ใช่เขาจะมานั่งบริเวณแถวเนี้ยเขาเรียกมาธุดงค์ใช่ไหม
เออ
ธุดงค์ลุง
บัววิบาพอวิโอบามา
อ๋อ
ชูบ่า
อ๋อลุงแกบอกว่า แกก็สร้างได้เท่าที่แกสร้างนะแกก็ไม่ค่อยมีแรงนะแก เดี๋ยวจะมีพระธุดงค์มาอีกเนี่ยลุงคนนี้ที่แกแนะนำผมนะทุกคนรอบที่แล้วที่เจอท่านฤาษีมานั่งเนี่ยก็ลุงคนเนี้ยเขาเป็นน้าผมเองนะครับ เดี๋ยวจะ
สบาย
ไม่สบายใช่ไหม
ถ้าสบายนี่ทำเสร็จแล้ว
โอเค
ทำวันละนี้
อืม ไม่เป็นไรเราทำดีเราก็ได้ดีนะ
เวลาเราอาบน้ำนี่ไหม
ใช่
อาบน้ำนี่มันไปที่ทำไม่ไหว
เดี๋ยวมีพระมาหกองค์ใช่ไหม
มา
พระธุดงค์เดี๋ยวจะมาอยู่ที่นี่
เออเขามาหลายครั้งแล้ว
อ๋อ พระธุดงค์มาหลายครั้งแล้วเออรอบนี้ฤาษีมา ใช่ รอบนี้ฤาษีมานะครับ เดี๋ยวจะมีพระธุดงค์มาอีกนะทุกคนเขาบอก
เนี่ยพระมาเนี่ยทางให้
อ๋อ
สวยใช่ปะ
ทำให้พระ โอเค
ถ้าพระไม่มานี่ไม่ทำหรอก
อ๋อโอเค
ทำไม่ได้
ใช่
อันนี้ทำให้เฉพาะพระมานี่ทำให้สวย
ใช่ครับ
ถ้าจะสบายนี่สวยกว่านี้นะจะถ่ายเรียบเลยนะ
โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมก็จะช่วยเนี่ย เดี๋ยวผมจะช่วยลุงแกก็พูดไทยไม่ค่อยได้ เต็มร้อยนะทุกคนแกก็พูดได้นิดๆหน่อยๆเนี่ย
ไม่มีอะไรแต่ไม่ค่อยได้เนี่ย
ใช่ลุงแกก็อายุเยอะแล้วแกก็ไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่นะ
อันนี้ทานนี่กาแฟต้องกินกาแฟ
อ๋อ
สามห่อ
ต้องทำเนี่ยต้องกินกาแฟ3ห่อ
โอ้ถ้าไม่กินกาแฟนี่มาไม่ได้
ไม่มีแรง
โอ้นอนต้องนอน
ต้องนอนนะครับ
อันนี้กาแฟทำ
โอเค
อย่างเอามากาแฟมาพูดว่า แกบ้า
โอ เค
กาแฟ ต้องใช้ กาแฟดำ
โอเค ตอนนี้ลุงแกบอกว่าแกเนี่ย
คุณกินเป็นหรอมั้ง
เม ลุงแกบอกว่าตอนเนี้ยแกขอกลับไปกินข้าวก่อนนะทุกคนแกมาตั้งแต่เช้าเนี่ยแกยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเขาเป็นน้าผมเองแหละเขาเป็นน้าผมที่เขาแนะนำผมมานะเขาจะอยู่แนวตะเข็บแถวนี้นะครับ
นี่แบบขึ้นมาว่ะ มานี่เป็นต้องหมอ
เขาบอกว่าเขามาตั้งแต่เช้าแล้วเขาไม่ได้กินข้าวเขากินกาแฟดำนะ เขามาทำให้ฤาษีแล้วก็เขาบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีพระธุดงค์มาทั้งหมดเนี่ย6 องค์นะทุกคนจะมาที่นี่จะมาเดิน ที่นี่แหละทุกคนเพื่อที่มาผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทางศาสนาพุทธพระมาธุดงค์นี่แหละเขามาวิปัสสนาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะทุกคนแต่ท่านฤาษีก็อยู่นู่นหลังจากที่ท่านฤาษีจะมาแสดงว่าท่านฤาษีน่าจะรู้ว่า น่าจะมีพระมานะแต่แกไม่ได้พูด นะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเนี่ย ช่วยกัน เก็บหินคนละนิดคนละหน่อยก่อนนะเพราะว่าจะมีพระมาธุดงค์อีก6 องค์นะครับ แบบที่ลุงแกพูดไว้นะ เก็บให้เรียบๆเผื่อว่าพระแกจะมาเดินในน้ำหรือเปล่าทุกคนเราก็ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้ก็ผมกับ น้องหลงก็ขออนุญาต ช่วยๆกันไปก่อนนะทุกคนเก็บหินนะ ถ้าน้า เขาไม่บอกผมไม่รู้เลยนะว่าจะมีพระมาอีก6 องค์นะครับ ก็ทุกคนครับ เนี่ยลุงแกก็ไปลาท่านฤาษีเสร็จแล้วนะเมื่อกี้แกบอกท่านฤาษีว่าแกจะกลับไปกินข้าวแล้วถือว่าผมเองก็ถือว่าต้องลาพี่ๆ FC ทุกคนตรงนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองก็ตอนเนี้ย ไม่ถนัดนะผมใช้แค่มือเดียวนะทุกคนผมจะ ทำให้น้ำเนี่ย มันไหลลงไปหาท่านฤาษีดีขึ้นกว่านี้นะผมจะต้องขออนุญาตเก็บหินเก็บอะไรนะทุกคนครับคลิปนี้ผมว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้ทุกคนครับถ้ายังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนลาด้วยภาพฤาษีกันเลย